ครับสวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมที่ จะ ผลิตเครื่องสับหญ้าครับในการผลิต ทำเครื่องสับหญ้าให้พี่น้องดูครับ นี่ครับหลังจากที่เรา ตัดฝาครอบล่างฝาครอบบน ทางเข้าหญ้าเสร็จ เสร็จแล้วก็เอามา ประกอบเป็นโครงสร้างหลัก ก็จะเป็นเหล็กฉากครับผม พอประกอบโครงสร้างหลักเป็นเหล็กฉากเสร็จแล้วก็ นำมาเชื่อมเต็มครับ พอหลังจากเชื่อมเต็มเสร็จก็เอาในส่วนของฝาครอบล่างมาประกอบตามคลิปเลยครับผม แท่นนี้ก็จะเป็นแท่นมอเตอร์นะครับผมใช้สำหรับติดมอเตอร์ครับ ก็ใส่ได้ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแรงก็ว่ากันไปครับก็แล้วแต่ท่าน ที่สะดวกต้องการจะใช้ความแรงของมอเตอร์ครับ คือถ้าให้ดีอย่างต่ำก็ต้องสองแรงม้านะครับผมเป็นมอเตอร์ใช้ไฟบ้านครับสองแรง กำลังพอเหมาะพอดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าหนึ่งแรงใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ครับใช้ได้ดีครับผมใช้ได้ดีเหมือนกันครับแต่ว่าความแรงความ กำลังจะ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าสองแรงขึ้นไปเนี่ยจะโอเคเลยครับผม สับได้หมดครับผมสับได้ตั้งแต่ทางมะพร้าวทางปาล์มครับ กิ่งกระถิน ต้นกล้วยต้นเนเปียต้นข้าวโพดสับได้หมดครับผม ตามในคลิปเลยครับผมตามในคลิปไอเพจที่ ผมขายเครื่องสับหญ้าอยู่ครับมีอยู่ครับผม ก็จะเป็นเพจ เครื่องสับหญ้าอเนกประสงค์ YNN เฮียชุมพลครับก็จะมี ทุกคลิปทุกขั้นตอนครับ คลิปการสับไอ้นู่นสับไอ้นี่มีทุกอย่างครับผมมีแสดงตัวอย่างให้ดูครับในการใช้งานเครื่องครับผม ในคลิปตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการประกอบฝาบนนะครับใส่ฝาบนแล้วก็ใส่ ทางเข้าหญ้าครับผม ก็จะเป็นขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่ครับ ตั้งแต่เช้ายันค่ำครับวันนี้ จนใกล้มืด กว่าจะเสร็จ ประกอบเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ พร้อมจัดส่งครับผม พรุ่งนี้เช้าก็ ขัด ขัดแล้วก็พ่นสีรองพื้น บ่ายมาก็พ่นสีจริงก็เป็นนั้นว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับค่ำมืดเลยครับวันนี้ โอ้ ถ้าหากว่าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ